สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียว วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนทำที่คั่นหนังสือกระต่ายน้อยน่ารัก วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ กระดาษสีที่นักเรียนชอบ ขนาดสี่เหลี่ยมนะคะ 2 แผ่น กระดาษสีขาว ปากกาหรือดินสอ กรรไกร และกาวนะคะ วิธีการทำตามครูนะคะ นำกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ มาพับครึ่งนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง และพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เมื่อเราพับเสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนกางกระดาษออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็พับมุมมาหาเส้นกลางนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปลักษณะเพชรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดออกมาแบบนี้แปลว่าถูกแล้วนะคะ ทำต่อกันนะคะ ทีนี้ก็พับครึ่งลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับสามเหลี่ยมไปข้างหลังนะคะ พับปลายสามเหลี่ยมมาข้างหลังนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นที่คั่นหนังสือที่สามารถเอาหนังสือสอดใส่เข้าไปได้นะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนติดกาวนะคะ เพื่อที่จะให้ที่คั่นหนังสือเรามีความแข็งแรง และกระดาษไม่หลุดลุ่ยตอนที่เราใช้ไปนานๆนะคะ ก็เราต้องมาติดกาวกันนะคะ ก็ทากาวไปที่ปลายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เราพับเมื่อกี้ทั้งสองฝั่งนะคะ พอทากาวเสร็จแล้วก็พับกลับเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็จะแน่นหนาแข็งแรงไม่หลุดง่ายๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะมาทำร่วมกันนะคะ คือการตกแต่งให้สวยงาม โดยเรานำกระดาษสีชมพูนะคะ สี่เหลี่ยมมาพับครึ่ง และนำดินสอมาวาดรูปหูกระต่ายลงไป วาดเลยนะคะ หูกระต่ายแบบที่นักเรียนชอบ ก่อนที่เราจะวาดนักเรียนต้องพับครึ่งก่อนนะคะ อย่าลืม เมื่อวาดหูกระต่ายเสร็จแล้วให้นักเรียนนำกรรไกรมาตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้หูกระต่าย2อันนะคะ นี่นะคะ หูกระต่ายสีชมพู2อัน นักเรียนสามารถลองเอาหูกระต่ายมาวัดกับหน้ากระต่ายดูได้นะคะว่าจะออกเป็นแบบไหน ทีนี้เราก็จะมาทำหูกระต่ายข้างในที่เป็นสีขาว รอบนี้นะคะ เราต้องวาดรูปหูกระต่ายข้างในสีขาวให้เล็กกว่าสีชมพูนะคะ วัดขนาดนะคะ เพราะว่าหูสีขาวนี้จะอยู่ข้างใน พอวาดเสร็จแล้วให้นักเรียนตัดตามแบบที่นักเรียนวาดค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้หูข้างใน2อันนะคะ หูกระต่ายสีขาวข้างในนะคะนำยางลบนะคะ มาลบรอยที่เราวาดรูปลงไปออกนะคะ เพื่อให้กระดาษนะคะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราได้หูทั้งหมด4อันคือหูสีขาว2และหูสีชมพู2นะคะ ให้นักเรียนนะคะ นำกาวมานะคะ ทาลงบนหูสีชมพูนะคะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วให้นักเรียนเอาหูสีขาวมาประกบบนหูสีชมพูนะคะ ทีนี้เราก็จะได้หูกระต่าย2ชั้นนะคะ นี่สวยงามเลยต่อมานะคะ เราจะมาทำตากันนะคะ โดยใช้กระดาษสีขาว แผ่นที่เราทำหูกระต่ายนะคะ มาวาดรูปวงกลมลงไป แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดตามรูปวงกลมที่เราได้วาดนะคะ นี่ วงกลมนี้ก็คือตาสองข้างของกระต่ายนะคะเมื่อเราตัดตาเสร็จแล้วให้นักเรียนนำดินสอนะคะ มาวาดสีตาสีดำๆลงไปตรงกลางนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ครบแล้วทั้งหูทั้งหน้าและตานะคะ เราก็นำกาวมาติดที่หูนะคะ แล้วก็ติดลงไปข้างหลัง ส่วนข้างหลังนะคะ ส่วนข้างหลังอาจจัดหูให้ดีๆตามแบบที่เราชอบนะคะ ทีนี้ก็ เรียบร้อยติดหูเสร็จแล้วต่อไป เราก็นำกาวมาติดที่ตา กระต่ายนะคะ แล้วก็เอาตาติดลงไปที่หน้ากระต่าย ขั้นตอนสุดท้ายคือ วาดหน้ากระต่ายนะคะ วาดให้น่ารักน่ารักแบบที่นักเรียนชอบเลย แล้วก็ใส่หนวดลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกระต่ายหูยาว เมื่อนักเรียนรู้วิธีการพับ ที่คั่นหนังสือแล้วให้นักเรียนลองทำดูนะคะ และนำผลงานมาส่งคุณครู วันนี้สวัสดีค่ะ